โซนิก วันนี้มีอัปเดตเหรอ โซนิกโซนิกจะไปไหนเนี่ยโซนิก <laughs> วันนี้นะฮะมีอัปเดตใน Sonic Speed Simulator นะครับ Treasure Hunter Knuckles นะครับเป็นอีเวนต์จริงๆ หลายๆ คนเขารออันนี้อยู่นะ รอ Shadow หรือไม่ก็ Metal Sonic นะครับ ยังไม่มาเลย เป็นอีเวนต์ที่ให้ทำ quest มี 3 อันด้วยกัน อันแรกเก็บให้ได้ 1 ล้านวงแหวนจะได้เป็นตัวนี้ Epic Chao นะครับ บวก 60 XP บวก 8 วงแหวน อันที่ 2 ตามหา Master Emerald Shard นะครับ เศษอัญมณี 3,000 อันได้อันนี้ คืออะไร เป็นเอฟเฟกต์ที่มีลายของ Sonic กับ Knuckles อยู่ อันที่ 3 คือตามหากุญแจของ Eggman 30 อัน ได้เป็นเจ้า Chao ที่เป็น Exotic นะครับ บวก 60 XP บวก 15 วงแหวน แล้วก็ปลดล็อกทั้ง 3 อันที่ครบได้อันนี้ รางวัลใหญ่นะครับ เป็น skin ของ Knuckles นะครับ Treasure Hunter Knuckles ถ้าปลดล็อกปกติได้ไหม 499 Robux เหมือนเดิม เหมือนเอมี่ ไม่ต้องทำ quest ก็ได้อาจจะลองทำดูก่อนว่ามันยากไหมอ๋อมีแผนที่ให้ด้วย อ๋อไม่ใช่แผนที่ให้ดูเฉย skin ก็เท่ดีนะ แต่ว่ารอ Shadow อยู่เนี่ย เมื่อไหร่จะมา Metal Sonic ก็ได้ อันนี้อะไรเนี่ย เป็น Exclusive 1,749 อ๋อ เป็นแพ็คเหรอโอ้บวก 350 บวก 75 อันนี้ล่ะ เดี๋ยวของตู้ไหนบ้าง อันนี้ตู้นี้เหมือนเป็นแพ็คฮะ ลด 30% อ๋อ คือขายแยก ขายทีละตัว แล้วก็อันนี้คือใช้วงแหวนซื้อ เป็นเจ้าเชากลิ่นมิ้นท์1 ล้านวงแหวนนะฮะ อันนี้ 499 Robux แล้วก็อันนี้คือขายเป็นแพ็ค 1,749 นะครับ คือถ้าเกิดซื้อแพ็คหนึ่งคือ EVO ได้เลยใช่ไหม แล้วแต่มันเท่ดีนะตัวนี้ 5 ตัวนะครับ 1,749 Robux อันนี้ EVO ได้เลย ระดับ Legendary นะฮะ Exotic สูงกว่า เอามาแพ็คหนึ่งก่อนไหม อะไรเนี่ย Master Emerald อ๋อ มีการแจ้งเตือนว่า spawn ที่ไหน โอเค อันนี้เพื่อ EVO ชุดหนึ่ง ได้มาหรือยัง สัตว์เลี้ยง นี่ไง 5 ตัว จากบวก XP 350 นะครับ บวกวงแหวน 75 EVO เรียบร้อย กลายเป็น 1,750 บวก 375 นี่เลเวล 1 นะ เลเวล 1 โอ้โห โอเค เปลี่ยนกับตัวนี้ มาเลย แล้วก็ขอแบบปกติสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ มีขายแค่วันเดียวเองอ่ะ อันนี้เอา2 วัน 499 Robux โอ้ย เดี๋ยวกดผิด โอเค Eggman spawn ตัวธรรมดาตัวหนึ่งแล้วก็อีโวตัวหนึ่งนะฮะ สีมันไม่แตกต่างกันนะ มันเหมือนกันเลย เหมือนกันเด๊ะๆเลยอีโวแล้ว skin ของ Knuckles แล้วกัน วันนี้ skin นาย นายมาวิ่งเอง นี่ลงมาอย่างเท่ วันนี้น่าจะไม่ต้อง rebirth นะครับ อะไรเอ่ย ต่อไปอันนี้คืออะไร คืออะไรเนี่ย ด่านใหม่ใช่ไหม น่าจะเป็นโซนที่เป็นเหมือนโลกอนาคตหน่อย เก็บวงแหวนให้ได้1 ล้านอัน เพื่อ quest แรก นี่เต็มไปหมดเลย มันอยู่ปนกันฮะ Emerald Shard เออไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่ได้จะมาปากั้วกลับก่อน วันนี้ไม่ต้อง rebirth เก็บอย่างเดียว ไปโซนอื่นดีกว่า โซนที่2โซนนี้ ทะเลทราย นี่ไง เต็มไปหมด เต็มไปหมด 3,000 อันมัน respawn ไหม ปัญหาคือ respawn หรือเปล่า ลองเปลี่ยนโซนแล้วกลับมา ไปโซนนี้แล้วกลับมาใหม่ แสดงว่า spawn ทุกโซนนะฮะ มีทุกโซน re ไหมเนี่ย อันที่เป็นอันปกติเนี่ยมัน re นะ แต่ว่าสีเขียวไม่ re ครับ ไม่ re ไม่ re ไม่ re กลับมา งั้นต้องเปลี่ยนโซน งั้นต้องเปลี่ยนโซนฮะ ไปโซนอื่น นี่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 เต็มไปหมดเลย ทางกลับอยู่ไหน กลับตรงนี้ ต้องเก็บอะไรบ้างนะ วงแหวน Emerald Shard นะฮะ แล้วก็กุญแจของ Eggman กุญแจยังไม่เจอเลย เอ๊ะเหมือนโซนนี้จะไม่มีแฮะ Emerald Shard ไม่เห็นเลย ที่ Emerald Hill นะฮะ ก็เหมือนจะไม่มี หรือว่ามันหมดเวลา spawn ไปแล้ว เสียงเหมือนกุญแจ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยเนี่ยแถวเนี้ย นี่เหรอ ผมเก็บอะไรเอากุญแจจริงด้วย ว่าแล้ว อุ้ยมันหายาก30 อัน โอ้โห อ่ะ Emerald Shard เฮ้ยวงแหวนตรงนี้มันลดลงหรือเปล่าเนี่ย Eggman กุญแจ Eggman นะฮะเมื่อกี้ รอ spawn ใหม่ โอเค เก็บโซนนี้ไป ไปโซนที่2ทะเลทราย ไปด้านนู้นไปด้านนู้น teleport ไปเลยเอาโซนนี้ก็มีโอเค นี่ไง เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย โอเค ต้องรอ spawn ก่อน spawn ปุ๊บมีทุกโซนฮะ ปัญหาคือผมวิ่งเร็วมาก มันปรับ speed ตรงไหนนะ วิ่งเร็วมาก speed ซัก โอ้มันปรับเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเอาสัก60ก่อนแล้วกัน speed 60% วงแหวนถึงล้านหนึ่งหรือยัง ยังวิ่งเร็วอยู่ดีฮะ speed ปรับแล้ว ก็ยังเร็วอยู่ดีอย่าตก กุญแจอยู่ที่ Hilltop Zone อยู่ที่ตรงนี้โอ้ยหายากมาก กุญแจมันดูยากต้องฟังเสียง กุญแจอยู่โซนนี้ ทางนี้แถวนี้แถวนี้ข้างบนเหรอ ข้างบนแน่เลย โอ้โหจะยากไปไหนกุญแจ30อันเดี๋ยวก่อนเก็บอันนี้ก่อน เก็บ Emerald Shard ก่อน นี่กุญแจเสียงดังมากเลยเมื่อกี้ เนี่ย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ย ไหนอะ อ๋อนี่ โอเค โอ้โห น่าจะสปอนน้อยมาก ต้องฟังเสียงฮะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง คิดว่าน่าจะเป็นข้างบนนะฮะ น่าจะข้างบน โอ้ติด อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง นี่กุญแจ3อัน <laughs> ต้องการ30อัน เสียงอยู่แถวนี้ตัวอยู่ไหนอะออกข้างบนเห็นแล้ว ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น มาจากด้านนี้ แล้วก็ไปด้านนู้น อยู่ไหนเมื่อกี้นี่ โอเค4อัน <laughs> ต้องการ30อัน รอสปอนกันเหงือกแห้ง นี่แต่ไม่หมดเลย ยังไม่ถึงพันเลย เฮ้ยทำไมมันขึ้นช้าจัง เหมือนจะเก็บได้เยอะนะแต่ขึ้นช้ามาก หรือว่ามันหลอกตาว่ามีหลายอัน จริงแล้วมีไม่กี่อัน888ครับ ยังไม่ถึงพันเลย แต่คิดว่าน่าจะไม่ยากฮะอันนี้ อันที่ยากคือกุญแจนี่แหละ สปอนน้อยแล้วแถมหายากด้วยข้างบนข้างบนตรงนี้ เป็นกองเลย ติ๊กถูกแล้วเป็นผ้าพันคอสีแดง มาอีกแล้วฮะ Emerald Shard ผ้าพันคอสีแดง ตัวไหนเนี่ย นี่ไง แต่คูณไม่เยอะฮะ บวก60บวก8ตัว Robux เมื่อกี้เยอะกว่าเยอะเลย นี่เสียงอยู่นี่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งซ้ายมือ ซ้ายมือ ซ้ายมืออ๋อนี่อยู่บนต้นไม้ <laughs> อยู่บนต้นไม้เลย โอ้โห จะเก็บยังไงล่ะเนี่ย อันเดียวใช่ไหม โอ้โหต้นไม้มันเบียด โอ้มันไปยังไงเนี่ยมันติดต้นไม้อ๋อได้มาแล้วโอเค โอ้โหเลือกที่สปอน มองก็ไม่เห็นเก็บก็ยาก มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอันหนึ่งตรงนี้ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ไหน ต้นไม้อีกหรือเปล่า นู่นนู่นที่เดิม มาที่เดิมเลย6อันแล้วฮะ รอบหนึ่งกี่อันก็ไม่รู้ จะว่าไปคือมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะแค่ต้องรอให้สปอนมาเรื่อยๆ 1,000 Emerald Shard ใช้เวลาประมาณ10กว่านาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับได้ 1,000 แต่ปัญหาคือกุญแจนี่แหละ กุญแจเก็บยาก รอสปอนนานด้วย อ่ะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะไปปลดล็อกด้วยวิธีการมันราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ skin 499 Robux นะฮะอ่ะมา ถ้าจะปลดล็อก2อันนี้คือต้องจ่ายเพิ่มอีกใช่ไหมเหมือนครั้งที่แล้ว199ไม่เอาอะ เอาไปซื้อตัวนี้ดีกว่า มา Knuckles ร่างล่าสมบัติทำไมค้าง เกมค้างนี่ไงมาแล้วโอเค เมื่อกี้ค้าง skin Treasure Hunter นะครับ ของเจ้า Knuckles แอนิเมชันการวิ่งเหมือนเดิมใช่ไหมเสื้อเป็นเสื้อกั๊ก ข้างในก็มีชุดอีกอันหนึ่ง ถุงมือเปลี่ยนสีนะฮะมีเชือกด้วย อ่ะ Emerald Shard spawn อีกแล้ว นี่ เจ้า Knuckles นะครับ Treasure Hunter นี่คือ skin ของเจ้า Knuckles นะครับกับ Treasure Hunter นะฮะในอีเวนต์นี้ใครมีเวลาก็มาเก็บกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ